13 ตุลาคม 1972 ทีมรักบี้ของอุรุกวัยที่รู้จักกันในชื่อโอคริสเตียนส์คลับขึ้นเครื่องบินเพื่อบินไปที่ชิลีเพื่อแข่งขันพิเศษพวกเขาส่วนใหญ่ไม่เคยออกจากประเทศเลย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากและสมาชิกในครอบครัวบางคนก็มาให้การสนับสนุนด้วยเมื่อพวกเขาเริ่มเข้าใกล้เทือกเขาแอนดีสที่แยกชิลีและอาร์เจนตินาเครื่องบินสั่น2-3 ครั้งผู้โดยสารคนหนึ่งอธิบายว่าลมอุ่นจากอาร์เจนตินาพัดปะทะกับอากาศเย็นบนภูเขาซึ่งก่อให้เกิดผลดูดที่ทำให้เกิดการปั่นป่วนเล็กน้อยอย่างไรก็ตามเมื่อเครื่องบินยังคงบินต่อไปการปั่นป่วนก็แย่ลงและเครื่องบินก็จมลงไปหลายไมล์ในทันทีนักบังคับเครื่องบินบังคับให้เครื่องบินบินฝ่าลมพายุในขณะที่ทุกคนจับแน่นและมองดูของของตนเองตกลงมาในทางเดินเป็นวินาทีที่พวกเขาเห็นดวงอาทิตย์เพียงเพื่อให้เครื่องบินลดระดับลงอีกครั้งและชนภูเขาขณะที่มันหักครึ่งผู้เล่นคนหนึ่งถูกพัดหายไปพร้อมกับหางเครื่องบินขณะที่ส่วนหน้ายังคงบินต่อไปจนกระทั่งชนเข้ากับหิมะส่งให้เบาะนั่งทั้งหมดกระแทกกันและฆ่าผู้คนจำนวนมากด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมต่างๆทีละคน ผู้รอดชีวิตพยายามปล่อยวางความตกใจและออกจากที่นั่งเพื่อช่วยเหลือผู้โดยสารที่ติดอยู่มีเลือดอยู่ทุกคนทุกแห่งและนักศึกษาแพทย์สองคนพยายามแนะนำผู้ที่มีแขนขาหักเพื่อช่วยให้พวกเขาสงบลงผู้ชาย2-3 คนตรวจสอบนักบินแต่เขาก็เสียชีวิตหลังจากพูดได้เพียงไม่กี่คำและวิทยุก็ไม่ทำงานคนอื่นๆพยายามกรีดร้องขอความช่วยเหลือแต่ก็ไร้ผลอุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อกลางคืนมาถึงดังนั้นผู้รอดชีวิตจึงเบียดเสียดกันอยู่ภายในเครื่องบินโดยใช้ร่างกายและกระเป๋าเพื่อพยายามปิดรูใดๆหลายคนไม่สามารถหยุดตื่นตระหนกหรือร้องไห้ได้จึงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อปลอบโยนซึ่งกันและกันในตอนเช้าพวกเขาพบว่ามีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกหลายคนจากการแข็งตายพายุผ่านไปแล้วและแดดแรงจัดพวกเขาจึงมองไปรอบๆและไม่เห็นอะไรนอกจากหิมะและภูเขาหลายไมล์กลุ่มตัดสินใจว่าพวกเขาต้องเริ่มทำงานเพื่อเอาชีวิตรอดพวกเขานำเบาะนั่งและเศษซากออกจากเครื่องบินเพื่อให้มีที่ว่างสำหรับทุกคนนอนตอนกลางคืนจากนั้นพวกเขาก็ย้ายผู้รอดชีวิตที่บาดเจ็บไปยังจุดที่พวกเขาจะได้รับแสงแดดมากที่สุดโดยให้ความสำคัญกับการดูแลของพวกเขาสิ่งของใดๆที่พวกเขาพบว่าอาจมีประโยชน์จะถูกเก็บไว้ในกระเป๋าเดินทางเพื่อป้องกันและมีการค้นหากระเป๋าและกระเป๋าเดินทางทั้งหมดอย่างละเอียดเพื่อหาอาหารร่างกายถูกย้ายออกจากเครื่องบินและเก็บไว้ด้วยกันใกล้ๆโดยคลุมด้วยหิมะเพื่อป้องกันไม่ให้เน่าเหม็นด้วยความหวังว่าพวกเขาจะสามารถนำพวกเขาไปด้วยได้เมื่อความช่วยเหลือมาถึงในวันแรกพวกเขามีผู้เสียชีวิตแล้ว 11 คนรวมถึงชายคนหนึ่งที่บินหนีไปเมื่อพวกเขาจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วพวกเขาก็ทานของว่างเล็กน้อยโดยระมัดระวังที่จะแบ่งอาหารของตนเพื่อให้คงอยู่ได้นานทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงเครื่องบินผ่านไปพวกเขาจึงพยายามตะโกนและโบกแขนแต่พวกเขาก็ไม่พบในคืนที่สองพวกเขาพร้อมที่จะนอนหลับภายในเครื่องบินโดยใช้เสื้อผ้าจากกระเป๋าเป็นผ้าห่มและปิดรูด้วยกระเป๋าเดินทางในวันที่3ในที่สุดแนนโดก็ตื่นขึ้นเขาสลบไปตั้งแต่พวกเขาประสบอุบัติเหตุดังนั้นพวกเขาจึงต้องอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นร่างกายของเขาอยู่ในสภาพที่แย่มากแต่เขายังคงลากมันไปที่พื้นเพื่ออยู่กับน้องสาวของเขาซึ่งไม่สบายเช่นกันเมื่อแนนโดถามถึงแม่ของพวกเขา พวกเขาต้องแจ้งให้เขาทราบว่าเธอเสียชีวิตแล้ว ซึ่งทำให้เขาคิดถึงพ่อของเขาที่อยู่คนเดียวในอุรุกวัยหลังจากนั้นพวกเขาใช้โลหะบางอย่างเพื่อเริ่มละลายหิมะเพื่อทำน้ำพวกเขายังทำเครื่องหมาย X ขนาดใหญ่บนพื้นด้วยกระเป๋าเดินทาง โดยหวังว่าพวกเขาจะมองเห็นเมื่อเครื่องบินอีกลำบินผ่านพวกเขาพยายามสะท้อนแสงแดดบนกระจกและตะโกนต่อไปมีคนสังเกตเห็นว่าปีกเครื่องบินโยกจึงอาจเป็นสัญญาณว่าพวกเขาถูกมองเห็นในวันถัดมาพวกเขาได้ยินเสียงเครื่องบินอีกครั้งแต่เครื่องบินอยู่ไกลออกไป ซึ่งหมายความว่าพวกเขากำลังค้นหาในพื้นที่อื่นแต่ไม่เห็นพวกเขากลุ่มเริ่มหารือเกี่ยวกับตัวเลือกในการเอาชีวิตรอดและจำได้ว่ามีแบตเตอรี่บางก้อนอยู่ในหางดังนั้นพวกเขาจึงควรออกไปหาหลังจากสร้างแว่นตาด้วยกระจกและหนังจากเบาะแล้วผู้รอดชีวิต4คนก็เริ่มขึ้นภูเขาเพื่อหาหางเมื่อพวกเขาขึ้นไปได้ไม่กี่ไมล์พวกเขาก็พบว่าจุดที่เครื่องบินตกมองไม่เห็นจากที่ไกลๆเพราะหิมะที่ปกคลุมอยู่ทั้งหมดนั่นหมายความว่าโอกาสที่เครื่องบินกู้ภัยจะพบพวกเขานั้นแทบจะเป็นศูนย์ในขณะนั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นหิมะที่ตกลงมาดังนั้นทั้ง4คนจึงตัดสินใจกลับไปที่จุดที่เครื่องบินตกในตอนนี้วันเวลาผ่านไปและหลังจากผ่านไป1สัปดาห์อาหารของพวกเขาก็หมดลงไม่มีสัตว์หรือพืชในบริเวณนั้นและพวกเขาก็ลองกินมอสจากก้อนหินแต่รสชาติแย่มากแนนโดพูดว่าเขาจะกินศพถ้าเขาต้องและในไม่ช้าก็มีการโต้เถียงกันว่าพวกเขาควรจะกินเนื้อจากผู้โดยสารที่เสียชีวิตหรือไม่ผู้รอดชีวิตบางคนพูดว่าฉี่ของพวกเขาเป็นสีดำและบางคนก็พูดว่ากลัวที่จะติดคุกเพราะเรื่องนี้แต่พวกเขาก็ไม่ได้ข้อตกลงใดๆเมื่อเวลาผ่านไปพวกเขาก็เริ่มหมดหวังกับอาหารมากจนเริ่มกินทุกอย่างที่หาได้เช่นเชือกผูกรองเท้าและบุหรี่สิ่งนี้ทำให้ฉี่ของพวกเขามืดลงเท่านั้นในวันที่ 8 น้องสาวของแนนโดเสียชีวิตและโคโคตัดสินใจเขียนจดหมายถึงพ่อแม่ของเขาโดยเล่าถึงโศกนาฏกรรมนี้แต่ก็เล่าถึงความสวยงามของสถานที่ด้วยพายุอีกหลายลูกถล่มพวกเขาในอีกไม่กี่วันต่อมาและพวกเขาก็สามารถเอาชีวิตรอดได้โดยการซ่อนตัวอยู่ภายในเครื่องบิน อย่างไรก็ตามในวันที่ 21 ครึ่งหนึ่งของกลุ่มก็เบื่อหน่ายกับสถานการณ์นี้และประกาศว่าพวกเขายินยอมให้คนอื่นกินร่างของพวกเขาได้หากพวกเขาตายจากนั้นพวกเขาก็ออกไปข้างนอกและใช้เศษแก้วเพื่อนำเนื้อจากศพเพื่อที่พวกเขาจะได้กินอาหารอีกครั้งเมื่อเห็นเช่นนี้คนบางกลุ่มก็เปลี่ยนใจและเข้าร่วมกลุ่มข้างนอกเพื่อกินอาหารในที่สุดโดยเหลือเพียง5คนที่ปฏิเสธที่จะเป็นพวกกินเนื้อคนในวันถัดมาพวกเขาเริ่มระบบที่เหมาะสมเพื่อซ่อนศพส่วนใหญ่ในขณะที่พวกเขาทำหน้าที่ด้วยวิธีนี้จึงน่าสยดสยองน้อยลงและผู้ที่ไม่ได้สับไม่ต้องเห็นพวกเขายังเริ่มทิ้งชิ้นเนื้อไว้ใต้แสงแดดเพื่อให้ความอบอุ่นหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็พบกระเป๋าเดินทางใบใหม่ที่ฝังอยู่ในหิมะและก็ประหลาดใจที่พบวิทยุอยู่ข้างในหลังจากสร้างเสาอากาศแบบหยาบพวกเขาก็สามารถเปิดมันได้โดยเรียนรู้จากข่าวว่าหลังจากภารกิจค้นหา 66 ครั้งรัฐบาลได้ตัดสินใจที่จะไม่ตามหาพวกเขาอีกต่อไปทั้งกลุ่มรู้สึกหดหู่เมื่อพวกเขาสิ้นหวังและคน4คนก็ยอมแพ้และกินเนื้อมนุษย์หลังจากนั้นชาย3คนก็ตัดสินใจออกไปตามหาหางเครื่องบินอย่างเหมาะสมในครั้งนี้สิ่งแรกที่พวกเขาพบคือเศษซากและศพ5ศพรวมถึงชายที่ถูกดูดออกจากเครื่องบินระหว่างการตกพวกเขายังคงเคลื่อนไหวได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งเป็นเรื่องยากเพราะมีการลื่นไถลลงมาขณะปีนเขาและลมหนาวจะทำให้หายใจลำบากในตอนกลางคืนพวกเขาเบียดเสียดกันที่ข้างภูเขาและพยายามนอนหลับขณะที่มีพายุโหมกระหน่ำรอบตัวพวกเขาตื่นขึ้นมาพบว่ามีหิมะปกคลุมอยู่แต่ยังมีชีวิตอยู่อย่างไรก็ตามคนหนึ่งตาบอดแต่อีกสองคนอ่อนแอมากพวกเขากลับไปโดยเลื่อนลงบนเศษซากหลัดงอจากประสบการณ์ที่เลวร้ายเช่นนี้ชายคนสุดท้ายก็ตกลงที่จะกินเนื้อมนุษย์ด้วยและหลับไปด้วยน้ำตาในวันที่ 17 กลุ่มนี้ต้องเผชิญกับพายุเป็นเวลา 5 วันพวกเขาอยู่ในเครื่องบินและพยายามเล่าเรื่องราวเพื่อให้มีอารมณ์ดีแต่ทันใดนั้นก็เกิดหิมะถล่มลงมาและฝังเครื่องบินและเติมเต็มด้วยหิมะขณะที่คนไม่กี่คนที่สามารถอยู่บนยอดได้เกิดอาการตื่นตระหนกคนหนึ่งก็ออกไปข้างนอกแต่กลับสังเกตเห็นว่าพายุแย่ลงจากนั้นพวกเขาก็เริ่มขุดหิมะอย่างงอสิ้นหวังเพื่อนำผู้โดยสารทั้งหมดที่ถูกฝังออกมาและพวกเขายังฉี่บนหิมะเพื่อให้ละลายเร็วขึ้นหลัดงอจากทำงานความพยายามและเสียงกรีดร้องเป็นจำนวนมากพวกเขาก็สามารถนำทุกคนออกมาได้ยกเว้นผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ลึกลงไปจนเธอเสียชีวิตอย่างรวดเร็วในขณะนั้นพวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆและพบว่ามีหิมะถล่มอีกครั้งซึ่งฝังพวกเขาอีกครั้งและฆ่าผู้ชายอีกหลายคนรวมถึงกัปตันทีม ผู้รอดชีวิตสร้างรูเล็กๆขึ้นมาทันทีเพื่อให้พวกเขาหายใจได้แต่เมื่อพวกเขารอต่อไปพวกเขาสามารถภาวนาได้เท่านั้นขณะที่ได้ยินเสียงหิมะที่ตกลงมาเมื่อพวกเขากู้พลังงานบางส่วนขึ้นมาพวกเขาก็ย้ายศพ8ศพไปที่มุมในวันที่ 18 พวกเขาถูกฝังมานาน2วันแล้วและความหิวก็เริ่มทรมานพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะเริ่มนำเนื้อจากศพแต่คราวนี้ยากกว่ามากเพราะพวกเขาไม่สามารถซ่อนศพส่วนใหญ่ไว้ในหิมะเพื่อหลีกเลี่ยงการมองเห็นใบหน้าของพวกเขาได้นั่นหมายความว่าพวกเขารู้ดีว่ากำลังกินอะไรอยู่สิ่งนี้ทำให้นูเมอร์โกรธมากจนเขาเริ่มขุดและทุบหน้าต่างซึ่งทำให้กระจกบาดขาของเขาได้สิ่งดังกล่าวไม่ได้หยุดเขาและเขาก็ยังคงขุดต่อไปในวันที่ 20 ในที่สุดเขาก็สามารถเปิดรูในหิมะได้ใหญ่พอสำหรับผู้รอดชีวิตที่เหลือให้สามารถออกมาได้หลังจากได้เวลาพักผ่อนและเพลิดเพลินกับความจริงที่ว่าพวกเขายังมีชีวิตอยู่กลุ่มนี้ก็เริ่มทำงานขุดเครื่องบินนูเมอร์พบว่าเขามีบาดแผลที่เท้าที่เขาไม่รู้สึกเพราะความหนาวเย็นแต่เขาก็เพิกเฉยแต่ยังคงช่วยเหลือต่อไปในที่สุดวันที่มีแดดก็ช่วยให้พวกเขาสามารถนำเครื่องบินออกมาได้และพวกเขายังเริ่มพิจารณาที่จะส่งผู้ชายบางคนออกไปค้นหาอีกครั้งแต่พวกเขาก็ยังไม่มีหนทางที่จะเอาชีวิตรอดจากคืนที่หนาวเหน็บได้ในท้ายที่สุดพวกเขาก็ตกลงที่จะรออีก 2-3 วันเนื่องจากฤดูร้อนกำลังจะมาถึงในวันที่ 34 อากาศเริ่มอุ่นขึ้นในที่สุดชายสองคนที่ได้รับบาดเจ็บตั้งแต่แรกเริ่มป่วยหนักและนักศึกษาแพทย์รู้ดีว่าไม่มีอะไรที่พวกเขาทำได้อีกแล้วในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงพวกเขาก็พบว่าปอดของโคโคเต็มไปด้วยของเหลวแต่การปั๊มหัวใจก็ไม่สามารถช่วยให้เขาหายใจได้และในไม่ช้าเขาก็เสียชีวิตลงเมื่อพวกเขานำร่างของเขาออกไปพวกเขาก็พบจดหมายของเขาและเก็บมันไว้เมื่อวันที่ 36 สภาพอากาศดีขึ้นมากพอสำหรับโรเบโต เนนโด ทินทิน และนูเมอร์ที่จะออกเดินทางค้นหาใหม่ โดยสวมเสื้อผ้าหลายชั้นเพื่อเอาชีวิตรอดในยามค่ำคืนในไม่ช้านูเมอร์ก็เริ่มรู้สึกมึนงงและล้มลงพวกเขาจึงตรวจเท้าของเขาและพบว่าแผลของเขาติดเชื้อกลุ่มนี้คิดว่าพวกเขาควรพาเขากลับไปแต่นูเมอร์บอกว่าเขาแข็งแรงพอที่จะกลับไปคนเดียวและขอให้พวกเขาดำเนินการต่อไปทันทีที่นูเมอร์กลับไปยังจุดเกิดเหตุเครื่องบินตกเขาก็หมดสติไปไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเขาก็ตื่นขึ้นมาพบว่าผู้โดยสารที่ป่วยอีกคนกำลังประสาทหลอนก่อนที่จะเสียชีวิตในเช้าวันรุ่งขึ้นกลุ่มนี้เริ่มกำจัดน้ำแข็งออกจากห้องนักบินในกรณีที่อาจจำเป็น นูเมอร์ต้องการช่วยเหลือแต่ไม่สามารถทำได้เพราะเขาอ่อนแอเกินไปซึ่งทำให้เขารู้สึกไร้ประโยชน์และหงุดหงิดในไม่ช้ากลุ่ม3คนก็กลับมาพร้อมข่าวใหญ่พวกเขาพบหางเครื่องบินด้วยการเดินทางระยะสั้น 2-3 ครั้งกับคนอื่นๆพวกเขานำเสื้อโค้ทสะอาดจำนวนมากขวดเหล้ารัมบุรีและแม้แต่ช็อกโกแลตพวกเขายังพบแบตเตอรี่ของเครื่องบินด้วย ดังนั้นพวกเขาจึงพยายามเชื่อมต่อกับห้องนักบินเพื่อให้วิทยุทำงานหลังจากทำงานหนักมากพวกเขาก็จัดการให้มีสัญญาณรบกวนแต่พวกเขาไม่ได้รับคำตอบจากใครเลยวันเวลาเริ่มผ่านไปอีกครั้งและกลุ่มนี้ลังเลที่จะออกไปเพราะการใช้เวลาหนึ่งคืนที่นั่นเกือบจะฆ่าพวกเขาได้แม้ว่าจะสวมเสื้อโค้ทเพิ่มเติมก็ตามอาการติดเชื้อของนูเมอร์กำลังแย่ลงและลุกลามไปทั่วร่างกายอาหารที่พวกเขาพบในหางเครื่องบินยังไม่เพียงพอดังนั้นพวกเขาจึงต้องเริ่มแยกกระดูกออกจากเนื้อตอนนี้มันกลายเป็นกิจวัตรและไม่รบกวนพวกเขาอีกต่อไปเมื่อรู้ว่าเวลาของเขามีไม่มากนักนูเมอร์ก็หยุดกินเพื่อให้คนอื่นๆได้กินมากขึ้นพวกเขาพยายามซ่อมวิทยุอีกครั้งแต่สายไฟทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรเล็กน้อยและพวกเขาก็ยอมแพ้ด้วยความโกรธพวกเขาเขียนข้อความบนเครื่องบินเพื่อแจ้งจำนวนผู้รอดชีวิตในระหว่างการเดินทางไปยังหางเครื่องบินอีกครั้งกลุ่มนี้รู้สึกประหลาดใจเมื่อพบผ้ากันน้ำที่คลุมท่ออยู่พวกเขานำกลับมาทันทีและเริ่มประกอบถุงนอนที่จะช่วยให้พวกเขารอดชีวิตในยามค่ำคืนนอกบ้านวิทยุเครื่องเล็กยังคงทำงานอยู่และพวกเขาได้ยินในข่าวว่าแม้ว่าจะผ่านไป58วันนับตั้งแต่เครื่องบินตกกองทัพอากาศก็วางแผนที่จะส่งเครื่องบินอีกลำหนึ่งไปค้นหาพวกเขาการโต้เถียงเกิดขึ้นเกี่ยวกับวิธีดำเนินการต่อไปบางคนคิดว่าพวกเขาควรจะรอเครื่องบิน ในขณะที่คนอื่นๆชี้ให้เห็นว่าพวกเขาไม่เคยเห็นพวกเขาลงมาที่นี่เลย ดังนั้นพวกเขาจึงควรออกไปหาความช่วยเหลือด้วยความหงุดหงิดโรเบโตก็ฉีกถุงนอนออกหลังจากนั้นกลุ่มนี้ก็ตัดสินใจเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการส่งเสียงนกร้องขณะที่เห็นนกบินผ่านและพวกเขาก็พบกล้องที่ใช้ถ่ายภาพจำนวนมากในคืนนั้นนูเมอร์อนุญาตให้พวกเขากินร่างกายของเขาและในตอนเช้าพวกเขาก็พอบอกว่าเขาเสียชีวิตแล้วมีบันทึกอยู่ในมือของเขาที่เขียนว่าไม่มีความรักใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าการสละชีวิตเพื่อเพื่อนได้รับแรงบันดาลใจจากคำพูดเหล่านี้โรเบโต แนนโดและทินทินจึงตัดสินใจออกไปอีกครั้ง หลังจากได้ถุงนอนและเนื้อจำนวนมากพวกเขาก็เริ่มปีนขึ้นไปทางทิศตะวันตกโดยมีเป้าหมายที่จะข้ามภูเขาไปยังประเทศชิลีสภาพอากาศมีลมแรงมากในตอนกลางคืน ดังนั้นพวกเขาจึงขุดหลุมในหิมะและซุกตัวอยู่ในถุงนอนซึ่งทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้จนถึงเช้าเมื่อพวกเขามาถึงยอดเขาสูงชันแห่งหนึ่งในที่สุดพวกเขาก็รู้สึกสิ้นหวังเมื่อพบว่ายังมีระยะทางงออีกมากมายที่ต้องเดินทางในตอนหนึ่งพวกเขาคิดที่จะยอมแพ้เพราะไม่มีอาหารเพียงพอสำหรับการเดินทางเช่นนี้ทินทินจึงอาสารับหน้าที่กลับไปเพื่อที่อาหารจะมีเพียงพอสำหรับโรเบโตและแนนโดเท่านั้นการเดินทางนั้นยาวนานและยากลำบากอย่างไม่น่าเชื่อแต่หลังจากเดินมาเป็นเวลานานทั้งสองก็ลงมาถึงหุบเขาในที่สุดซึ่งพื้นดินเป็นหินมากกว่าหิมะเมื่อรองเท้าของแนนโดขาดโรเบโตก็เพียงแค่ผูกผ้าไว้รอบๆรองเท้าแล้วพวกเขาก็เดินทางต่อไปในตอนเย็นวันหนึ่งหลังอาหารเย็นโรเบโตอาเจียนออกมาแต่แนนโดก็ปลอบโยนเขาและในตอนเช้าพวกเขาก็เดินทางต่อความพยายามทั้งหมดนี้ได้รับผลตอบแทนเพราะในที่สุดพวกเขาก็พบแม่น้ำที่มีน้ำจืดและแม้แต่กิ้งก่าตัวเล็กๆในขณะนั้นพวกเขามองขึ้นไปและต้องตกใจเมื่อพบว่ามีชายคนหนึ่งขี่ม้าจ้องมองพวกเขาอยู่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำและเสียงน้ำไม่ทำให้เขาได้ยินเสียงพวกเขาอย่างชัดเจน ดังนั้นหลังจากเห็นพวกเขากรีดร้องและโบกแขนเขาจึงโยนกระดาษและดินสอมาให้ทั้งสองอธิบายว่าพวกเขาเป็นใครและชายคนนั้นก็เอาเอกสารกลับไปเพื่อโทรศัพท์ในไม่ช้าข้อความก็ไปถึงหน่วยกู้ภัยทางอากาศและมีการวางแผนภารกิจใหม่ชายคนนั้นกลับมาหาโรเบโตและแนนโดและพาพวกเขาไปที่กระท่อมของเขาซึ่งในที่สุดพวกเขาก็ได้กินอาหารที่เหมาะสมในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงพื้นที่ดังกล่าวก็เต็มไปด้วยนักข่าวที่ไม่ลังเลที่จะถามคำถามที่น่าอึดอัดเมื่อเรื่องนี้ไปถึงข่าวกลุ่มที่จุดเกิดเหตุก็ตื่นเต้นที่จะได้ยินว่าจะมีการช่วยเหลือในเร็วๆนี้ ดังนั้นพวกเขาจึงเริ่มล้างตัวเพื่อให้ดูเรียบร้อยที่สุดและรวบรวมสิ่งของใส่กระเป๋ารวมถึงชิ้นส่วนของเครื่องบินเป็นที่ระลึกเมื่อเฮลิคอปเตอร์มาถึงในที่สุดพวกเขาก็พาโรเบโตและแนนโดไปด้วยเพื่อให้ทำหน้าที่เป็นไกด์ในวันที่ 71 กลุ่มก็ได้รับการช่วยเหลือในที่สุดและพวกเขาก็ร้องไห้ด้วยความสุขทันทีที่เห็นเฮลิคอปเตอร์มีคนบันทึกการช่วยเหลือทั้งหมดไว้รวมถึงความจริงที่ว่ากลุ่มยืนกรานที่จะนำกระเป๋าของตนมาด้วยแม้ว่าจะไม่มีที่ว่างสำหรับกระเป๋าก็ตามโดยรวมแล้วมีผู้รอดชีวิต 16 คนเมื่อพวกเขามาถึงเมืองครอบครัวของพวกเขาก็รออยู่ที่นั่นเพื่อต้อนรับพวกเขากลับบ้านจากนั้นพวกเขาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลซึ่งมีฝูงชนจำนวนมากรออยู่เพื่อเรียกพวกเขาว่าวีรบุรุษแพทย์กันนักข่าวออกไปและทำการตรวจอย่างละเอียดเพื่อตรวจสุขภาพของพวกเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นสภาพร่างกายที่ผอมแห้งของพวกเขาเนื่องจากพวกเขาแทบจะขยับตัวไม่ได้พวกเขาจึงช่วยกันอาบน้ำจากนั้นครอบครัวของพวกเขาก็รับหน้าที่ดูแลการแต่งตัวผู้รอดชีวิตแต่ละคนได้รับเตียงของตนเองแต่ในคืนนั้นพวกเขายังคงรับมือกับอาการช็อกหลังเกิดเหตุดังนั้นพวกเขาจึงซุกตัวนอนเป็นกลุ่ม
พวกเขาคือทีมรักบี้เดินทางผ่านภูเขาแอนดีสสิ่งที่ไม่คาดคิด เมื่อเครื่องบินตกกลางเทือกเขา ไร้ซึ่งผู้คนท่ามกลางหิมะอันหนาวเหน็บชีวิตส่วนหนึ่งตายคาที่และยังมีที่เหลือรอด แต่แล้ว อากาศที่โหดร้ายไร้ซึ่งอาหาร พวกเขา ที่อยู่รอดค่อยค่อยทยอยล้มตาย พวกเขาต้องตัดสินใจเพื่อความอยู่รอด จึงต้องฝืนกินเนื้อสัตว์คนที่เหลือเพื่อประทังชีวิต มันช่างโหดร้ายเหลือเกินทนกับสิ่งที่ต้องเจอเซินชี
อย่าลืมกระทืบติดตามช่องเหลืองอ๋อยสปอยหนังด้วยเด้ออีหลาด้วยบักฮัมจอย สปอยไม่เหมือนใครสปอยกวนส้นตีนช่องนี้ช่องเดียว กวนตีนไม่เกรงใจใครเหลืองอ๋อยสปอยหนัง จุกกู